มันไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวตรงไหน
ก็เรียน มันต้องขึ้นอยู่กับคนที่ตั้งใจเรียน
เออคืออย่างนี้ระบบภาษาอังกฤษกับระบบภาษาจีนเนี่ยมันเป็นคนละระบบกันมันไม่เกี่ยวข้องกันก็คือเรียนภาษาอังกฤษก็เรียนไปจีนก็เรียนไปเพราะมันเป็นคนละระบบกันซึ่งเข้าใจว่าคนที่ชอบภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเรียนไปพร้อมๆกันกี่ภาษาเขาก็เรียนได้หมดอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่เรียนภาษาอังกฤษก็ติดขัด
อืมใช่ ค่ะ
เรียนภาษาจีนก็น่าจะติดขัดเหมือนกัน
อืมใช่
เออถ้าอยากจะเก่งทั้งคู่ก็เรียนไปทั้งสองภาษาค่ะเรียนกับครูต่างต่างคนเนาะครูภาษาอังกฤษก็ต้องเรียนกับครูสอนภาษาอังกฤษ
อืม ใช่
เออภาษาจีนก็ต้องเรียนกับครูสอนภาษาจีน
ใช่
อืม
อันนี้ นึกถึงเรื่องหนึ่งที่ตลกมากคือมีผู้ปกครองคนหนึ่ง
อืม
เขามาขอว่าขอคุณครูอะที่พูดภาษาอังกฤษแป๊กมากดีมากเพื่อให้น้องเรียนภาษาจีนจะได้เขาฝึกภาษาอังกฤษด้วย
อ่า มันไม่ได้นะสิ
มันยากเนาะ
คือ
<laughs> มันจะ
คืออ่ะอันนี้แถมเข้าไปนิดนึงนะคะคืออธิบายให้นิดนึงว่าเนื่องด้วยเราอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาจีน
อืม
แล้วก็มี request ของผู้ปกครองเข้ามาที่เยอะแยะเลยท
อืม
ี่ว่าเอออยากได้ผู้ภาษาอังกฤษเก่งใช่ไหม
ใช่เก่ง
อยากได้เป็นครูสอนประจำเลยแล้วก็อยากได้เป็นเวลาที่
อืม
perfect กับเด็กมากต้องเข้าใจเด็กต้องร่าเริง
เข้าใจเด็กทุกอย่างปรับได้ทุกอาทิตย์
เออคือน่ารักสดใส
อืม
คนแบบนี้มีไหม มีค่ะ แต่หายากไหม ยากมากๆค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> คือแทบจะคืออยากจะให้ผู้ปกครองที่อยากให้ลูกหลานเรียนภาษาจีนทำความเข้าใจนิดนึงค่ะ ว่า เรียนภาษาจีนเราโฟกัสที่ภาษาจีนเราเอาไปว่าเด็กเรียนภาษาจีนได้ผลที่เขาได้มาคืออะไรก็พอนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
ถ้าหากจะหาคนที่ perfect ทุกอย่างเลยมันก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในฝัน เพราะว่าเรานึกถึงว่าตัวเราเองอะถ้าเราเรียนภาษาไทยเราเก่งภาษาไทยเราเป็นคนไทยเก่งภาษาไทยแล้วมาสอนภาษาอังกฤษจะดีไหมคะภาษาอังกฤษก็ต้องให้คนที่เกิดในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษมาสอนจะถนัดกว่าแล้วดีที่สุด
อืม อืม ใช่
ใช่ไหมคะอันนี้แนะนำ
เห็นด้วยเลย